เกษตรอินดี้สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ไปเอาพ่อพันธุ์อันใหม่มาเด้อจ้ากะมาฮอดคอกแล้วเด้อจ้าแต่ปรากฏว่าแพะเพิ่นยังตื่นอยู่เด้อจ้าแล้วก็โตใหญ่แฮงแรงก็หลายก็เลยผูกไว้ก่อนล่ามไว้ก่อนให้คุ้นเคยกับอันหมู่ก่อนเด้อจ้า อันย่านสิตำเขาอะนะจ้าย่านสิให้กันเด้อจ้ากะ ก็เลยว่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ ไปเอามาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะ ให้คุ้นเคยกันก่อนคืนนี้ก็สิให้นอนข้างล่างนี่แหละพี่น้อง ให้ขึ้นไปนอนมันมันขึ้นนอนทางเทิงนี่ได้กะ สิให้นอนอยู่นี่แหละจ้ะ ผูกไว้ก่อนเพราะว่ามันโตใหญ่แล้วก็เจ้าของก็เอาแฮงบ่ไหวว่าก็ มันก็ตื่นเฮานำนะเฮาบ่แม่นเจ้าของเขาเด้อจ้ะนี่ นี่ให้เขาคุ้นเคยกับ นี่จักมือสองมือก็จังสิปล่อยอันรวมฝูงกับหมู่อันขั้นตอนแรกก็สิผูกไว้ก่อนจังซี่เด้อจ้ะ ให้ชินกับสถานที่ก่อนเธอก็ยังตื่นคักอยู่เด้อจ้ะ อันมานี่เธอสิไล่จับกันได้พี่น้องโอ้มันแห้งหลายจ้ะนี่เด้อจ้ะ พ่อพันธุ์ใหม่ของเฮาเด้อจ้ะ ก็สิเอามาทับ อัน ผสมออกให้เป็นอัน พันธุ์เนื้อนะจ๊ะพออยู่นี่ก็เป็นพันธุ์ผสมแม่พันธุ์นมลังโตกะเป็นนมไป ลูกมากับ เป็นออกเนื้อแน่จังซี่นะจ๊ะแต่ส่วนแม่พันธุ์นมกะตัวมีนมกะรีดนมไปเพราะว่าแม่พันธุ์เฮานี่ณตอนนี้เฮาเฮาพอแล้วพี่น้อง แม่พันธุ์นี่พอแล้วเบิงเบิงพุ่นนะพี่น้อง เขาสิยังตื่นอยู่กะบ่คุ้นกับเจ้าของนำเด้อจ้ะ บัดนี้ ตอนที่เจ้าของจับเขามานั่น ผู้ชายจับบ่เป็นหยังว่าแต่เฮาเข้าใกล้เพิ่นเฮ็ดใส่เฮาแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเบ้อจังซี่แม่จ้ะ โอ้ยคือล่ะค่ะเพราะว่าสัตว์เพศผู้เขาก็คิดว่าเฮาเป็นเขาก็ฮู้ว่าเฮาเป็นผู้หญิงจังซี่จ้ะมีความอ่อนแอกว่าเขาเขาขู่เฮาแม่จ้ะ นั่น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 จีบสาวแล้วพี่น้อง ก็ สิปล่อยไว้ให้มีความคุ้นเคยกันก่อนจักหน่อยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็สิได้เวลาไปหาผักเกษตรยามแลง เด้อพี่น้องก็ หาผักเกษตรแล้วให้มันกินแล้วมันเซาตื่นอีหยังก็สิได้ปิดคอกปิดหยังนะจ๊ะนี่ ก็ จ้า มื้อนี้ก็พาชม บรรยากาศฟาร์มแพะส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าจังใดก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า